หน่วยที่ 7 เรื่องที่ 2 การนั่งให้เรียบร้อย สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการนั่งให้เรียบร้อยค่ะ เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าการนั่งให้เรียบร้อย ต้องปฏิบัติตัวอย่างไร และการนั่งให้เรียบร้อย มีท่านั่งแบบไหนบ้างคะ ใครพอจะตอบคุณครูได้บ้างเอ่ย ถ้าเด็กๆยังตอบไม่ได้ หรือว่ายังไม่รู้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ท่านั่งที่ 1นะคะ เรียกว่าท่านั่งพับเพียบค่ะ เวลาเด็กๆนั่งพับเพียบนะคะ ให้นั่งก้นติดพื้นเลยนะคะ แล้วพับขาของเราเนี่ยเข้ามา เพื่อไม่ให้เกะกะผู้อื่นนะคะ เด็กๆอาจจะนำขาขวาไปทับขาซ้าย หรือว่าจะนำขาซ้ายไปทับขาขวาก็ได้นะคะ นั่งตามที่เด็กๆถนัดเลยค่ะ เด็กๆลองนั่งตามดูนะคะ ว่านั่งได้ไหม คุณครูจะไปที่ท่านั่งที่ 2แล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ท่านั่งที่ 2นะคะ เป็นท่านั่งบนเก้าอี้นะคะ เด็กๆสังเกตเด็กผมเปียคนนี้เลยค่ะ ว่าเขานั่งอย่างไร ใช่แล้วค่ะ เขานั่งไม่เต็มเก้าอี้นะคะ แล้วเขาก็นั่งหลังตรงเดี่ยวเลยค่ะ ไม่มีการนั่งหลังงอนะคะ ขาของเขาทั้งสองข้างก็แนบชิดติดกัน ไม่นั่งอ้าขาออกนะคะ แบบนี้จะเรียกว่าเป็นการนั่งที่สุภาพและเรียบร้อยนะคะ เด็กๆลองนั่งตามได้เลยนะคะ ถ้าที่บ้านเด็กๆกำลังนั่งบนเก้าอี้อยู่แล้ว เด็กๆก็นั่งยืดหลังตรงขึ้น และหุบขาทั้งสองข้างให้เข่าชนกันเลยค่ะ เก่งมากเลยนะคะ เราไปดูท่าต่อไปกันเลยค่ะ ว่าเขานั่งกันยังไง ท่านั่งต่อไปนะคะ จะเป็นการนั่งต่อหน้าผู้ใหญ่ค่ะ เด็กๆสังเกตที่น้องจุกนะคะ น้องจุกนั่งข้างกับคุณครูค่ะ สังเกตว่าน้องจุกจะนั่งหลังตรง เข่าทั้งสองข้างแนบชิดติดกันนะคะ แล้วน้องจุก ก็ไม่พูดจาโวยวายเสียงดังด้วยค่ะ ซึ่งการนั่งแบบนี้นะคะ โดยทั่วไปถ้าเด็กๆนั่งกับผู้ใหญ่ เราก็จะไม่ส่งเสียงดังกันค่ะ เด็กๆลองนั่งตามคุณครูได้นะคะ ถ้าเด็กๆนั่งอยู่กับคุณพ่อ หรือว่าคุณแม่ คุณปู่ คุณย่า ลองนั่งแบบนี้ต่อหน้าท่านดูนะคะ เด็กๆก็จะกลายเป็นเด็กที่น่ารักและเรียบร้อยขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ท่านั่งต่อไปนะคะ เรียกว่าท่านั่งขัดสมาธิ เด็กๆคุ้นชินกับท่านี้ไหมคะ การนั่งขัดสมาธินะคะ จะเป็นการนั่งตามสบายมากที่สุดแล้วค่ะ เวลาเด็กๆนั่ง เด็กๆอาจจะเอาขาขวาไปทับกับ ขาซ้ายนะคะ นั่งยืดหลังตรงขึ้นมาเลยค่ะ เราจะไม่นั่งหลังงอนะคะ เด็กๆลองนั่งตามได้เลยนะคะ นั่งได้ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะ ไปดูท่าต่อไปกันเลยนะคะ เด็กๆคิดว่าพี่ผู้หญิงคนนี้นั่งบนโต๊ะเรียนเรียบร้อยไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นการนั่งที่ไม่เรียบร้อย แล้วก็เป็นการกระทำที่ไม่น่ารักนะคะ คุณครูก็เลยขึ้นเครื่องหมายสีแดงไว้ให้ เพื่อเป็นการย้ำเตือนว่า เราไม่สามารถนั่งบนโต๊ะเรียนได้นะคะ เพราะว่าเป็นการกระทำที่ไม่น่ารักนั่นเองค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพผู้หญิงนั่งไขว้ขานะคะ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าเด็กผู้หญิง เด็กคนเนี้ย ผู้หญิงคนเนี้ยเขาเป็นยังไง นั่งไขว้ขาแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ การนั่งไขว้ขานะคะ เป็นการนั่งที่ไม่สุภาพแล้วก็ไม่เรียบร้อยมากๆเลยค่ะ สังเกตได้จากกระโปรงของผู้หญิงคนนี้นะคะ มันถลกขึ้นมาสูงมากเลยค่ะ ถ้าเด็กๆนั่งท่านี้ แล้วเด็กๆไม่ระมัดระวัง ก็จะทำให้เกิดการ เห็นกางเกงในได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจึง ไม่ควรนั่งท่าไขว้ขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้ชาย ก็ไม่ควรนั่งท่านี้ค่ะ นอกจากจะไม่เรียบร้อยแล้ว ก็จะกลายเป็นเด็กที่ไม่น่ารัก เลยนะคะ แล้ววันนี้คุณครูก็มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยค่ะ คำว่านั่งนะคะ ภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า
Sit.
เด็กๆลองออกเสียงตามนะคะ
Sit.
ออกเสียงตามอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Sit.
เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องการนั่งให้เรียบร้อยไปแล้ว เด็กๆคิดว่าเด็กๆจะสามารถนั่งเรียบร้อย นั่งเป็นเด็กน่ารักให้คุณพ่อคุณแม่และคุณครูได้ไหมคะ ถ้าทำได้เด็กๆจะกลายเป็นเด็กที่น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้ววันเปิดเทอมคุณครูจะรอดูท่านั่งของเด็กๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย